เป็นไปได้ไหมคะที่เราจะกลับมาคบกันใหม่
เมื่อตอนกลางวันคุณคุยอะไรกับแฟนคุณจักรวาลอะ
ก็คุยเรื่อง คิวงานของคุณตารางเวลาอะไรประมาณเนี้ย
เอ๊แล้วทำไมตอนคุยเนี่ยทำไมถึงต้องดูเครียดๆด้วย
เครียดอะไร
แต่เวลาคุณคุยเนี่ยคุณก็คุยปกติไม่ได้ acting เป็นนางปูม้าเหมือนเวลาคุยกับคนอื่น รู้จักกันมาก่อนเหรอ
คุณนี่ชอบคิดไปเองจังมา ต่อยมา
คนนี้สินะ ที่ทำให้คุณเนี่ย หัวเสีย แล้วก็เหวี่ยงใส่ฉัน เมื่อ3 ปีก่อนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยขอโทษคุณเจ็บเปล่า
พูดอะไรของคุณ
ก็ ใช่ไหมล่ะ คุณศิรินคือแฟนเก่าของคุณ ใช่ไหม หันหัวไปมา การหายใจเปลี่ยนนี่คืออาการของคนที่กำลังโกหก เหมือนที่หัวหน้าของคุณเนี่ยสอนไปเปรียบเลย
ใช่ พอใจไหม
ก็แค่นี้ ไม่เห็นต้องลมเสียเลย โลกมันกลมเนาะ คุณลำบากใจเปล่าอ่ะถ้าเกิดว่า รอบหน้าฉันไปที่บริษัทนั้นอ่ะเดี๋ยวฉันให้พี่ปูลมไปแทนก็ได้
ไม่เป็นไร มันเป็นอดีตไปแล้ว ผมเป็นมืออาชีพมากพอมาต่อยต่อดีกว่า
มันก็ตามใจ เฮ้ยแต่แม่ เลิกกับแฟนตำรวจที่ไม่ชอบอาบน้ำไปแต่งงานกับ คนรวยระดับมหาเศรษฐีระดับโลกเลยนะอย่างคุณจักรวาลเฮ้ยเป็นจันจันก็เอา
ถ้าคุณไม่หยุดพูด ผมจะไม่คุยกับคุณอีก
เอา แล้วบอกว่าเป็นมืออาชีพควบคุมอารมณ์ได้ อะไรวะ
BUGABOOINTER